ไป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 ใช้โอกาสนี้นะมึง
ปืนเลยไหมมึงทางขวาเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเต็มเลย
รอเพื่อนกูไปก่อนมึง
ปืนทำเหี้ยอะไรขวาเต็มเลยสัตว์ โอ้โห ปอยยาปอยยาปอยยา
มึงมันจะชุบวิน
ให้มันจุบดิ
ไอ้เหี้ยคลิปกูจะตายแล้ว คลิปกูตาย
เอาอีนี่
อีดอก
เฮ้ยชี้หน่อย โอ้ยเหี้ย
ไม่กดกินไป ไปแม่นะมึง
ไหนแม่กูทำ
มันเจ็บ มันเจ็บมึงด้วยอ่ะกูไม่มีกินด้วยนะ
โอ๊ยเอ้ย
เตียงกูทำไม
ดันคลิปเข้าอยู่สัตว์ ปืนเลยค่ะ
เอาแมวสักทีดิเนี่ยตรงนี้โอ้ยฮะ อุ้ย เอ้ยล็อกแกะดิปลายล็อกแกะดิ
หมาลงไปแล้ว ด้านซ้ายแตกแล้วมึง
คาวมาคาวมาระวังกูลากสกิล คาวกดกินมาแล้ว มึงไออีนกฮูกนกฮูกนกฮูก ว้ายข่าวดีเชี่ย
เอาไง
มึงอีนกฮูกมันยืนตายอยู่เนี่ย โอเคได้สับได้สับได้
ข้าวมันข้าวมัน
ต้องลุมหมาก่อนวะ
มันชุบมันชุบ
เจอข้าวมันเจอข้าว
ตาย
เออ
เฮ้ยลุม damage หมาหน่อยขวัญ
อุ้ยลูกอีสัตว์มึงไม่ล้มนักเหรอกะหรี่ โอ๊ยโอ๊ยตาย
เอ้า
เอาดิ
เรา เข้าได้เลยเดี๋ยวตายตัวเดียว
ได้ได้ได้
รอข้างล่างแล้ว
ขอเบ้หน่อยสิจ้าสาวสวย
อยู่แต่ไอ้กะหรี่วิ่งมา
อยู่ข้างหลังเหี้ย
สาวสวย
เอ้ยเราวิ่งรอเสาชนตาย
มึงเข้าไปสิ มึง SP
สีที่กูให้ไปอ่ะ
ว้าย
ดอกเดี๋ยวก็หรอ
ไปแทงเสาดิ
เกิดแล้วแม่มันเกิดแล้ว
กูแทงอยู่เนี่ยมึงเห็นกูยืนทำอะไรอ่ะ เพื่อนกูก็โดนก่อก้อนเชี่ยมึงไปยืนทางนู้นเอง อย่างโง่ได้ไหม
มึง15 วิ
เอือตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
ออกไปดิ
ไอ้เอ้ย
ขวัญมาข้างล่างก่อนไหมมึงเสพยา
ไอ้นัทตื่นมาทูแพ้นี่แพ้ทูแพ้กู
รู้อยู่เย็ด
รับ
มาแล้วมึง
ควย
เอาอีปลายนี่ว่ะ
ไม่มีเอสพี ได้
ไอ้นัท
นี่
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไปอย่าเล่ามาทางนี้
ลงเลยถอยเลยนัทลงไอ้นัทลง
อีปลายเหี้ยมาอีเซนตายอีดอแล้ว
เอฟซีหมด
เออเออเออ อีดอกอย่าหลอกกัน
ป่วย
หนี ใส่เซนนี้หนีมึงบ้าหรือเปล่ามึงใส่เซนช้านั่นแหละหนีทีมึงมาอยู่นี่ช้า ดู
ซื้อเสาแรงซื้อเสาแรง
รีบวิ่งเลยกะลี
ใส่ช้าแล้วใส่เท้าแดงวิ่งแม่
เอ้ยแม่ เสาแรงกะ กันเสาอะไรดี
ไม่ได้อีกโจเซเบียดหมามาจอด
ไม่ทันหรอก
วิ่งมาแล้วเนี่ย อีหมูแดงวิ่งมาละ กดซื้ออะไรนะเก็บเสา
เลยเลยเลยแล้วเลยแล้ว
ผิดเต็นท์
ไปไหนแล้วอีที
ออกกันเรา
ดอก
มาแล้วค่ะกูแชมป์วิ่งมาแล้วค่ะข้างข่าวจุดส้มค่ะ
เสาแรงเสาแรงกับกันเสา
เสาแรง
เร็ว
ใส่ฟ้าฟาดนะ
เออ
ๆซื้อย่างเสร็จย่างเร็วๆออกมาสักทีสิ
แล้ว
ปืนแล้วแม่ปืนแล้วอีทีไปเตรียมไอ้นี่
อีทีเร็วๆอีขวัญเร็ว
เก็บล้างหนเก็บล้างหนไป
เหี้ยเข้าอย่างไรวะ
เอายาไม่มีอ่ะมึง เต้เปิดก่อน
เออกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นมามาตรงนี้มาตรงนี้มึงอย่าไปตรงนั้น อ๋อ
ๆยิงอิมบุดิ
พยาเกิดไหม แม่กู
ไม่ต้องยิงเลือดอิมได้เลยมึง
ให้ปลายชุบอะต้องเสียยาเกิดไม่เสียยาเกิด
ฮะ
ไม่กินไม่กินไม่กินเหี้ยแมวเกิด
ปลายชุบกูดิ ลงมา
อิม
อุ้ยกดผิด
อีนะ
ตายชุบ
มาจะตาย
กูชุบมึงนะชุบแล้วชุบแล้วชยา
ตายชุบ เออ ไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เร็วๆวิ่งไปเลยนะจะต้องไปโซเจ ถึงแล้วอีสานไม่ตอบแล้ว
เฮ้ยเหี้ยสาวแล้วสาวมันไม่แตกเลยเหรอ
ต้องมึงวิ่งเข้าเลย
ตายสี่อ่ะ
กูตีแต่ด้านซ้าย
ไปไปไปมึงไปปืนเลยไป กูกดหยุดเสาให้
ปืนไหนล่ะ ได้ได้ได้
เออไปเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูกดหยุดเสาให้
มึงรอก่อนแป๊บนึงนะ
รอด้านล่าง
นัดเก็บยาใหม่
มายาแม่
ได้ยังได้ยัง
โอ้ยกูไม่ไหวเอาละ
เดี๋ยว ถึงแล้วกดอยู่
กูไม่ได้ล่องหนอีเลเต้
อะไร
กดแล้วกูกดซื้อไป
มา
กดซื้อไปแล้ว
กูขึ้นไปละ
ทำงานแล้ว
มึงกูจะไม่ไหวแล้ว
ได้ยังปืนยังเหรอ
ขวัญของข่าว
ชาวมานะกูลาก skill แน่
ตายแล้วเร็วๆอีสัตว์
คือแล้ว แกอยู่แถวนี้
ไม่มีคีนใช่มึงไม่มีคีน
มึง ไอ้เฟ้น
โอ๊ย
กูควิดบ้านแตกแล้วมึง
กูไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมึ
อีนัทไม่ตายดอกทอง
งกูควิดบ้านไม่ได้
เดี๋ยวแล้ว